ออกจากบ้านเดินผ่านสายดอนนอนละสอนล่อนเลียนพืชผู้พนังใหม่หลายลำต้นปนกันทันทีพออาจนับอ่านได้พระอีกวงสร้างมีวิตจากนี้ถึงที่หิมพานเดือกายดงหลวงกะบอนพลานเขาเบินสิแยงไปหน้าผู้ผาสูงตำเขาป่าไม้ดงกวางป่าพนมบาแล้วใดก็เลยล่วงไปสาวาสิเลงเลงลัดก็คอยเดินเพิ่นก่อน ออกจากบ้านเดินผ่านสายดอนนอนละสอนล่อนเลียนพืชผู้พนังใหม่หลายลำต้นปนกันทันทีพออาจนับอ่านได้พระอีกวงสร้างมีวิตจากนี้ถึงที่หิมพานเดือกายดงหลวงกะบอนพลานเขาเบินสิแยงไปหน้าผู้ผาสูงตำเขาป่าไม้ดงกวางป่าพนมบาแล้วใดก็เลยล่วงไปสาวาสิเลงเลงลัดก็คอยเดินเพิ่นก่อน